นักเรียนชั้นป.1 นะคะ วันนี้นะคะลูกให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะขึ้นมานะคะลูกแล้วก็แบบฝึกหัดนะคะของเราเนาะแบบฝึกหัดภาษาพาทีใช่ไหมคะมันชื่อนี้ใช่ไหมเตรียมขึ้นมานะคะ2เล่มนะคะลูกวันนี้นะคะคุณครูก็จะพามาอ่านนะคะเรื่องค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะพามาอ่านเรื่องนะคะเจ้าเนื้ออ่อนเอยนะคะเด็กๆคะตอนนี้นะคะคุณครูได้บันทึกเสียงซ้ำลงไปในคลิปวิดีโอนี้ให้ใหม่นะคะเนื่องจากว่าเสียงมันไม่มีนะคะลูกเสียงมันไม่สามารถเปิดได้เนาะพอคุณครูมาเปิดย้อนหลังนะคะให้เด็กๆนะคะเปิดไปหน้าที่2นะคะลูกเดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านด้วยกันนะคะหน้าที่2นะรูปที่มีแม่กับลูกนะคะเริ่มเลยนะคะฉันรักแม่แม่รักฉันก่อนนอนทุกวันแม่ร้องเพลงให้ฟังหน้าต่อไปค่ะเจ้าเนื้อละมุนเจ้าเนื้อละมุนเอ่ยเก็บดอกพิกุลบานเย็นเก็บมาร้อยกรองให้แม่ทองข้าเล่นเนื้อเย็นแม่คนเดียวเอ่ยต่อไปค่ะเจ้าเนื้ออ่อนเอ่ยอ้อนแม่จะกินนมแม่อุ้มเจ้าออกชมกินนมแล้วนอนเปลเอ่ยหน้าถัดไปแม่ของเพลงของแม่จับใจฉันจำได้ทุกคำทุกคืนทุกค่ำฉันจดจำเพลงเอ่ยต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็มาทำอะไรคะลูกทำแบบฝึกหัดเนาะให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดมานะคะหน้าที่66นะคะลูกหน้าที่66นะคะเกี่ยวกับเรื่องของแม่เนาะเห็นไหมคะมีเด็กน้อยนะคะที่แม่เฝ้าทนุถนอมนะคะเหมือนเราเลยใช่ไหมคะที่แม่เฝ้าทนุถนอมตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้เลยนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังนะที่จะมาทำแบบฝึกหัดนะคะใครยังไม่ได้เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่66นะคะให้เปิดขึ้นมาได้เลยนะคะลูกเดี๋ยวเราจะเริ่มทำเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาอ่านนะคะ คำสั่งก่อนนะคะ คำสั่งบอกว่าอ่านคำจากภาพแล้วเติมคำตามเรื่องค่ะจากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่1เรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอ่ยนะคะ เรามาดูคำศัพท์นะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะลูก คำแรกค่ะร้องเพลง คำที่สองแม่คำที่สามเปลคำที่สี่นอนและคำที่ห้าฉันนะคะ ทีนี้เราดูจากรูปเนาะแล้วเรามาเติมคำนะคะลูกข้อหนึ่งค่ะรูปนี้คือรูปของใครคะลูก ของแม่ใช่ไหมคะ ดูจากรูปก็คือแม่นะคะ แปลว่าข้อหนึ่งนะคะเราก็ต้องเติมคำว่าแม่ลงไปช่องนี้นะคะ เติมเลยค่ะลูก แม่นะคะมอแอแม่นะคะลูกไม้เอก แม่นะคะแม่ แม่รักใครคะ แม่รักใครเอ่ยไม่ได้รักหนูนะคะ รักอะไรคะ รักฉันนะคะเราต้องเติมคำที่เขาให้มาข้างบนนะคะลูกชออะนอฉันนะคะ เห็นไหมคะเราเติมเสร็จแล้วใช่ไหมคะลูก เราก็ เดี๋ยวนะคะคุณครูก็ ดูตามคำเนาะ พอเราเติมเสร็จแล้วนะคะลูก เราก็ต้องตัดคำนะคะที่เราเติมออกไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเหลือคำที่เรายังไม่ได้เติมอยู่3คำใช่ไหมคะลูก หนูก็ลองเติมดูนะคะว่าข้อ2นะคะฉันนอนอะไรเอ่ยเราต้องเติมคำว่าอะไรนะข้อ3แม่พัด จุดๆๆแม่จุดๆๆให้ฉันฟัง ก่อนจุดๆๆนะคะลองเติมดูนะคะลูกว่าต้องเติมอะไรนะคะเหลือแค่3คำเท่านั้นนะคะในหน้าที่66นะคะ ต่อไปหน้าที่67ค่ะลูก เขาบอกว่าฝึกอ่านคำแล้วเขียนคำแทนภาพค่ะ เขาก็จะมีคำว่าร้องไห้นะคะร้องรำ ร้องเพลงนะคะร้องกล่อม ร้องตะโกนนะคะอยู่ในกรอบนั้นนะคะให้เรานะคะมาเติมลงในช่องว่างนะคะลูก จากประโยคแรกนะคะ ประโยคแรกเขาบอกว่าอะไรเอ่ย ก่อนนอนนะคะ ฉันชอบ อะไรคะก่อนนอน เห็นไหมคะตามคำที่คุณครูขีดเลยก่อนนอนฉันชอบรูปนี้เป็นรูปโน้ตดนตรีเนาะโน้ตเพลงนะคะแปลว่าต้องเป็นร้องอะไรคะลูก ก่อนนอนฉันชอบร้องเพลงนะคะเราก็เขียนคำว่าร้องเพลงนะคะลงไปสวยๆนะคะลูกเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดเลยนะคะร้องเพลงนะคะ เสร็จแล้วค่ะพอเราเขียนคำว่าร้องเพลงเสร็จแล้วนะคะ เราทำยังไงคะลูกต้องกากบาททิ้งไปนะคะเพราะว่าเราเขียนไปแล้วใช่ไหม ต่อไปค่ะแต่ไม่ชอบ อะไรเอ่ย รูปนี้ มีรูปน้ำตานะคะแปลว่าไม่ชอบร้องไห้นะคะเราก็เขียนคำว่าร้องไห้แล้วก็กากบาทคำร้องไห้ข้างบนนะคะออกไปเนาะเราจะได้รู้ว่าอ๋อมันเหลืออยู่อีก3คำที่เรายังไม่ได้เติมนะคะ หนูก็ลองเติมดูนะคะลูก ต่อไปนะคะหน้าถัดไปนะคะเขาบอกว่า เขียนชื่อคนที่หนูรักค่ะอันนี้ถนัดเลยใช่ไหมคะลูกเขียนชื่อคนที่หนูรัก ในต้นไม้ต้นนี้นะคะหนูรักใครบ้างเอ่ย หนูก็สามารถเขียนได้นะคะลูกว่าหนูจะเขียนใครไปบ้างตัวอย่างอย่างเช่นหนูรักแม่ใช่ไหมคะหนูก็เขียนคำว่าแม่ลงไปค่ะลูก แล้วส่วน อันอื่นๆนะคะเราก็สามารถเขียน รักพ่อรักเพื่อนรักคุณครูหรือรักใครก็เราก็เขียนได้ปู่ย่าตายายก็เขียนได้นะคะส่วนตรงคำว่าแม่เนี่ยยังไม่เขียนแม่ก่อนก็ได้อาจจะเขียนพ่อหรือเขียนตาลงไปก่อนก็ได้นะคะในหน้านี้นะคะลูกอันนี้ก็ ง่ายๆเนาะ หนูก็น่าจะทำได้ใช่ไหมคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเปิดหน้าถัดไปรอคุณครูเลยนะคะลูก หน้าถัดไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ หน้าถัดไปนะคะเขาบอกว่าวาดภาพคน สัตว์หรือสิ่งของที่นักเรียนรักมากที่สุด และระบายสีให้สวยงามค่ะลูก หนูชอบอะไรบ้างคะลูกที่อยู่รอบตัวเลยช่วงนี้หนูชอบอะไรรักอะไรมากที่สุดบางคนก็ชอบแมวใช่ไหมคะ ชอบอะไรอ่ะที่เราชอบเนาะเราก็ วาดลงไปเหมือนคุณครูนะคะ เหมือนคุณครูชอบตุ๊กตาหมีนะคะคุณครูก็จะวาดตุ๊กตาหมีให้เด็กๆดูนะคะอาจจะไม่สวยนะคะลูกอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ใครวาดสวยก็สามารถวาดลงไปได้เลยนะคะลูกนี่ตุ๊กตาหมีของคุณครูนะคะ พี่หมีนะคะ นี่วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วาดเสร็จแล้วทำไงคะลูก ระบายสีให้สวยงามค่ะ คุณครูอาจจะระบายสีไม่สวยงามเนาะ แต่เด็กๆก็ระบายให้สวยๆเลยนะคะ ใช้สีไม้ระบายได้เลยนะคะลูก ระบายสิ่งที่เรารักเนาะที่สุดนะคะ นี่นะคะ หน้าที่ 69 นะคะลูก ถัดไปค่ะ หน้าสุดท้ายนะคะ หน้าสุดท้ายเขาบอกว่า คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะลูก ก็คือให้เรานะคะ คัดคำที่เขากำหนดให้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เขียนลงไปนะคะ ในช่องว่างนะคะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นนะคะ คุณครูก็เขียน1ลงไปนะคะ ให้สวยๆนะคะ เต็มบรรทัดเลยนะคะลูก แล้วก็2ค่ะ แล้วก็3นะคะ 4แล้วก็5ค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนประโยคอื่นๆนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆลองเขียนดูนะคะลูก ลองเขียนเองดูซิว่าจะเขียนได้หรือเปล่านะคะ ตามที่คุณครูดอกจันไว้ให้เลยนะคะลูก โอเคเนาะ ของเราก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะลูก แล้วก็เด็กๆคะตรงนี้เนาะ ยังไงก็ให้เด็กๆนะคะ ลองทำดูนะคะ ลูกส่วนใครนะคะ ที่ยังทำงานอย่างอื่นยังไม่เสร็จนะคะ ก็รีบทำให้เสร็จนะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสุดท้ายของเทอมนี้นะคะ ลูก ก็ขอให้สู้ๆนะคะ ไว้เรานะคะ ก็เจอกันอีกทีนะคะ ตอนที่เราจะสอบปลายภาคนะคะ เดี๋ยวยังไงคุณครูจะนัดอีกทีนะคะ ลูกว่าเราจะสอบประมาณวันที่เท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ขอให้ทำตรงนี้ให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เอามาส่งนะคะ ภายในอาทิตย์นี้เนี่ยแหละค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ